เขาไปนู่นเลยเอง
มาเร็วมาเร็ว มามามาลูกมา มาเร็วมาเร็ว มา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 ลงลงลงเออ เหลือใครอีกตัววะนู่นนำโชคบินอยู่นู่น พี่ฝากดูเหลืองๆให้นำโชคด้วยนะ ไอ้นกนกสองปีบินแปลกๆอ่ะ เออเออเนี่ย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  นำโชค ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยที่มันแยกอยู่ตัวเดียวเนี่ย ฝากฝากดูให้พี่หน่อยมันลงมั่ว ตัวข้างล่างตัวข้างล่าง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ไอ้ลูฟี่ให้
ไอ้นำโชคไปไหนแล้ววะ
ลูฟี่เร็ว
ไอ้นำโชคไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่ นำโชคมาเร็ว นำโชคมาลูกมาเร็วเร็วเร็ว นำโชคมาเร็ว มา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  มาลูกมามาลูกมาลาพี่หน่อยเออโอเค ไปไหนแล้ว เห็นอะไรอะไรขึ้นคอนเลยครับ เป็นห่วงมันตัวเดียวนี่แหละ น้ำมา
ลูฟี่
แปดพอแล้วลูก มาก